สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านสวรรค์พิโรธ ด่านนี้ถ้าเคลียร์ได้จะได้แมวมาหนึ่งตัว ชื่อว่าแมวหุ่นกลไก ได้ครั้งเดียวนะ แล้วก็มีด่านเดียวด้วย ระดับ 7 ดาว โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยราเมงไปแทงก่อน แล้วก็เอา Delivery ไป เป็นตัวทำ damage กับเทพชั้นดีเลย ที่เอามาเพราะมันมีความสามารถที่ทำ damage กับเทพแรงขึ้น แล้วก็ใช้ succubus เป็น uber rare succubus จะมีความสามารถในการ freeze เทพนะ โอเคได้ดาจิพอดีเลย เอาดาจิมาด้วย ดาจิผมตีเทพแรงแล้วก็ slow ด้วย และสุดท้ายก็คือซากิ ซากินะผมชอบมากเลยนะ แบบ วิ่งไปแล้วตั้งป้อมปืนยิง เอ้า โคตรเท่อะ โอเค ด่านนี้จะเป็นไต้ฝุ่นเทพ โอเค ได้ซากิละ ซากิไป หยุดนอนหน่อยสกิบัส stun โอเค สวยอยู่ ไหวไหมเนี่ย ไหววะ เออคือเอามาตีแหลกเลยนะสกิบัสตายเลย ดาจิ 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 เอ๊ะ โอเค ได้สกิบัสอีกตัวละ อ๋อ แล้วผมก็มีเอบิสึแล้วนะ เอบิสึเอาไว้ slow แล้วก็ เอ๊ะ มัน slow หรือเปล่านะ จำไม่ได้ รู้แต่ว่ามัน knockback แล้วก็หยุดเวลา อ๋อ แต่ตอนนี้ดาจิกับซากิผมไม่อยู่ละ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าซากิมันไม่ยิงเทพเหรอ อ๋อ ผมเอาผิดร่าง โอเค มันต้องเป็นร่างสองถึงจะยิงเทพกับลอย ร่างแรกมันยิงลอยกับดำ โอเค ยอมแพ้ไปก่อนแล้วกัน ไม่น่าชนะ โอเคครับ มาเริ่มกันใหม่นะ รอบนี้ผมเอาซากิที่เป็นร่างยิงเทพกับลอยมา เดี๋ยวรอ อ้าว ราเมงไป กันหน่อย ราเมงนี่ก็ถึกอยู่นะกับเทพเนี่ย แต่เจอไต้ฝุ่นก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> มันแรงเกินอะแต่ดองตังก่อน ให้ราเมงไปเก็บตังค์ รู้สึกว่าราเมงนี่เริ่มไปไกลละ ต้องปล่อยตัวอื่นไปช่วยละ <laughs> มันเถื่อนเกิน <laughs> น่าเนียมาละ โอเค ดาจิ สคิวบัส แต่ซากิยังไม่มีตังค์ซื้อ โอเค แต่ปล่อยซากิไม่ได้นะ ซากิวิ่งเร็วเกิน ต้องรอกันต้องรอกัน ให้ถึงตัวไอ้ไต้ฝุ่นเทพมันอะ ไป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 เอาไปซากิไป อ่ะรอบนี้น่าจะไหวอยู่เพราะซากิยิงเทพแล้ว ซากินี่ยิงแรงอยู่นะผมชอบเลยนะ โอเค รอบที่แล้วน่าจะแพ้ ตรงที่ปล่อยตัวละครไปไม่ครบเนี่ยแหละ หยุดเวลาได้ก็ชนะละ หยุดเวลา โอเคได้สกิลบัตมาอีกตัวละ ถ้าซากิได้ยิงรัวๆก็ชนะละ เอาตายละโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาชนะละ ไป เหลือแค่ตีบ้านแค่นั้นแหละ บ้านมีเลือดอยู่ประมาณ400,000นะขอให้ได้แมวเลยแล้วกันขี้เกียจมาตีใหม่ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้เหรียญตา โอเคได้แมวแมวแร่แมวหุ่นกลไกได้รับแล้ว แล้วก็ได้30กระป๋องแมว นี่แหละสิ่งที่ต้องการ อ๋ออยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ โอเคเจอละนี่ไงแมวหุ่นกลไก ชนะพวกโลหะใช่ไหมสโล โจมตีเดี่ยว ดูไม่โหดยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ quest ผ่านด้วย เคลียร์ด่านสวรรค์พิโรธได้1 ล้าน XP โอ้คุ้มอยู่ ลุยหาศัตรูด้วยความเร็วแห่งกลไก ไม่รู้เลยว่าเดินไปได้ไง มีใครรู้มั่ง อาจจะชะลอศัตรูที่เป็นพวกโลหะ นั่นแหละก็ตามนั้นชะลอศัตรูที่เป็นพวกโลหะ แต่มันไม่ดีตรงมันตีเดี่ยวนะล่ะ ถ้าแนบคีมาด้วยจะดีมาก อัพไปเลยแล้วกัน ร่างสอง เปลี่ยนหุ่นเหรอไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูหน้าเต็มๆโอเคครับหน้าตามันประมาณนี้ร่างแรกถือเป็นหุ่นแมวนะ แล้วก็ร่างสองถือเป็น หุ่นนินจาปะ โอเคโอเคโอเค อ๋อผมลืมไปว่ามันปลดล็อกด่านวิตามินมาด้วย เดี๋ยวมาเคลียร์ด่านวิตามินด้วยแล้วกัน ตอนนี้เหลือ2เหรอ2กระป๋อง อ๋อ2วิตามิน A ใช้เซตเดิมไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็เร่ง speed จะได้ไวๆนะ ไปเหมือนเดิมเลย เอาราเมงไปเคลียร์กัน เอาราเมงไปเก็บตังค์สิ ถ้าเอา max HP ว่าอะไรอะถ้าเอา max XP มา เอ้ย max กระเป๋าตังค์เออ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอัพตังค์ด้วย เอ้ย อัพกระเป๋า โอ้ พูดผิดบ่อยจังวะ โอเค อ่ะ เรามีเงินพอละ เราปล่อยไปเลยแล้วกันนะ เอาตัวรับเท้าไว้กัน เอาอูเบอร์ไป ตากิไว้ที่หลังตอน เจอไต้ฝุ่นแล้ว มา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  โอเคซากิไป มาแล้วมาแล้ว บัมโดนซากิยิงไป อ่ะ แค่มันโดน slow ได้ แค่มันไม่เข้ามาถึงตัวอูเบอร์ผมก็โอเคละ ยิงตึง โอเค โอเค แปลกๆละ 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 ดัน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 น้อง ดันน้อง ดันน้อง โอ้โหเลี่ยมเลย โอ้ย ไม่อยากจะเสีย เฮ้ย ลืมไปว่ามี succubus มา อย่างน้อยก็ได้ succubus มาอยู่ โอเค succubus succubus เอามันให้ตายน้อง โอเค succubus ผมรอดด้วย เคลียร์ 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 จบละ ถือว่ามาเอา 30 กระป๋องแมวแล้วกันนะ ดีนะ succubus มันรีไวอ่ะ ได้อีก 30 กระป๋องแมว งั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ